Xiaomi Mi Note 10 มือถือเรือธงสุดคุ้มกล้องโหด 5 ตัวในราคาหมื่นกลางๆ จะโหดจะคุ้มขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็กลับมาอยู่กับตี๋ไออีกแล้วนะครับและที่อยู่ในมือตี๋ไอนั่นคือมือถือ Xiaomi Mi Note 10 นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเรือธงของตัว Xiaomi เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าพี่สเปคมันดูไม่เหมือนเป็นตัวเรือธงของปีที่แล้วเลยนะมันให้ CPU มาเป็นระดับกลางๆแต่จะบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเขาชูเรื่องกล้องนะฮะตัวนี้ให้กล้องมาจัดเต็มมากๆเลยนะครับแต่จะจัดเต็มขนาดไหนเนี่ยก่อนจะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคนที่มาดูอาตี๋รีวิวเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe เลยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดกันหน่อยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานอาตี๋รีวิวได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้ากดกันแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาพูดถึงเรื่องดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนแล้วกันนะสำหรับ Mi Note 10 ตัวนี้นะครับตัวหน้าจอของตัว Mi Note 10 ตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอถึง 6.47 นิ้วนะครับเป็นแบบ AMOLED Display นะครับหน้าจอสีสันสดใสนะครับรองรับระบบ HDR HD ด้วยนะครับความละเอียดตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะ ซึ่งแน่นอนครับเอาไปดูหนังดูอะไรต่างๆ Netflix ได้สะใจแน่นอนครับสีสันสวยสดงดงามโดยหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นแบบDual Edge นะครับเป็นแบบขอบโค้งด้านข้างนะซึ่งพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีขอบดำนะขึ้นมากินเนื้อที่หน้าจอไปนิดนึงนะครับโดยหน้าจอตัวนี้นะครับจะมีติ่งนะครับติ่งที่ซ่อนกล้องไว้นิดนึงนะนิดเดียวจริงๆก็ดูหนังดูอะไรได้เต็มตาครับในส่วนของด้านข้างนะครับด้านขวามือเนี่ยจะมีปุ่มไว้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิด power แล้วก็มีในส่วนของช่องใส่ซิมการ์ดนะครับและที่สำคัญนะครับไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับความจำไหนความจำนั้นเลยนะครับผมมาที่ด้านบนนะครับจะมีรูนะไว้ตัดเสียงรบกวนเวลาเราคุยโทรศัพท์นะครับและอีกรูหนึ่งที่สำคัญนะเป็น signature ของทาง Xiaomi มากๆเลยนะครับนั่นคือ IR Infrared นะครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้สั่งการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะเป็นรีโมทให้กับทีวีแอร์ได้นะครับตัวนี้ถือว่าเป็น signature ของทางตัว Xiaomi มาตลอดเลยนะครับผมมาที่ด้านล่างนะครับจะพบกับลำโพงนะครับลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงแบบลำโพงเดี่ยวนะครับไม่ใช่ลำโพงคู่นะตี๋ไอซ์เสียดายมากๆเลยนะครับแล้วพอเชื่อมต่อนะครับเป็นเชื่อมต่อแบบ USB Type C นะครับและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยให้ รูหูฟัง 3.5 มาด้วยนะครับซึ่งเรือธงในหลายๆค่ายเนี่ยตัดรูหูฟังแจ็ค 3.5 ทิ้งไปหมดแล้วนะเผื่อใครเนี่ยชอบเล่นเกมนะครับหูฟังแบบ True Wireless เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยจะตอบโจทย์ในการเอาไปเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าใครที่เป็นสาย content creator เนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องต่อไมค์เสริมไมค์แยกเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งยากในการหาหางหนูมาต่อแปลงเป็นแจ็คหูฟัง 3.5 อะไรอีกเงี้ยครับแค่ตัวนี้มี 3.5 มาใส่ก็สามารถต่อเสียงต่อไมค์แยกได้เลยนะครับในการอัดเสียงก็ถือว่ามีไว้ดีมากๆเลยนะครับมาในเรื่องของด้านหลังนะครับเป็นกระจก Gorilla Glass 5 นะครับซึ่งแข็งแกร่งทนทานสีสันเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันถึง3สีด้วยกันนะครับสีที่ไอถืออยู่นะครับ Aurora Green นะเป็นออกจะเป็นเขียวเขียวฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะสวยงามนะครับแล้วก็สีอีกสีหนึ่งนะครับสี Glacial White นะสีนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะสีที่3นะคือสี Midnight Black เข้มๆเลื่อมๆก็จะได้สไตล์พรีเมียมพรีเมียมอีกนะครับผมในเรื่องดีไซน์ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับมาในเรื่องของไฮไลท์กันเลยแล้วกันนะฮะไฮไลท์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของกล้องตัวนี้เนี่ยให้5ตัวมาแบบจัดเต็มครบทุกช่วงเหมาะกับใครที่เอาไปถ่ายเป็นสายกล้องนะครับกล้องหลักตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาถึง 108 ล้านพิกเซลเลยนะครับซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นตัว 108 ล้านแรกๆเลยมั้ง 108 ล้านตัวนี้นะครับให้ f มาถึง 1.69 นะ f กว้างมากๆเลยนะครับลองเอาไปถ่ายดูแล้วเนี่ยสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเป็นโหมด Portrait ได้เลยอ่ะมันเบลอให้เองโดยตัวเลนส์เลยครับที่สำคัญนะครับมีกันสั่นแบบ OIS ทำให้รูปไม่สั่นไม่เบลอนะครับมันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับในเรื่องของสีสันตัวนี้เนี่ยออกจะสี โทน เหลืองๆนิดนึงนะแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องโทนสีอะไรอย่างเงี้ยเอาไปปรับในแอปพลิเคชันเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของรายละเอียดของตัว108ล้านตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า คมชัดมากๆเลยนะครับแต่ก็แลกมาด้วยขนาดไฟล์ที่ใหญ่มากขึ้นนะก็ประมาณนี้มาในส่วนของเลนส์ถัดไปนะครับนั่นคือเลนส์ telephoto ซึ่ง telephoto ตัวนี้เนี่ยให้มาถึง2เลนส์หลายๆคนงงเฮ้ยพี่ให้ telephoto มาทำไมถึง2เลนส์นะครับเลนส์ตัว telephoto ตัวแรกนะครับเขาไว้ใช้ซูมนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาไว้ใช้ถ่ายในโหมด Portrait นั่นเองนะครับในเลนส์ telephoto ที่ใช้ซูมนะครับตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาที่5ล้านพิกเซลนะครับ f 2.2 นะโดยตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยสามารถซูมแบบ hybrid zoom ที่ยังคงรักษาความละเอียดของรูปเนี่ยเวลาซูมไปแล้วได้ถึง10เท่านี่เองนะครับแล้วสามารถซูม digital zoom ได้สูงสุดถึง50เท่านะพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ดีนะเพราะเขาจะมีตัว AI ของเขาช่วยในการประมวลผลภาพให้ออกมาดูเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับผมเลนส์ telephoto ถัดมานะครับก็อย่างที่บอกเป็นเลนส์ telephoto ที่เอาไว้ถ่าย portrait นะครับให้ความละเอียดมาถึง12ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับถ่ายออกมาเนี่ยตรงขอบเนี่ยเขาสามารถ เบลอได้เนียน มาในส่วนของเลนส์ถัดไปนะครับนั่นคือเลนส์ Ultra Wide นะครับเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาถึง 20 ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยให้มาที่ 2.2 นะครับมุมมองของตัวเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 117 องศานะอาจจะไม่ได้กว้างมากที่สุดในตลาดนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสีสันก็โอเคใช้ได้เก็บรายละเอียดโอเคครบนะครับและอีกเลนหนึ่งนะครับเลนสุดท้ายที่น่าจะเป็นกระแสในปีนี้เนี่ยที่พยายามเพิ่มเลนตัวนี้เข้ามานะครับนั่นคือเลน macro นะครับสามารถถ่ายวัตถุได้ใกล้ในระดับ2เซนติเมตรถึง10เซนติเมตรนะครับถ่ายภาพกลางคืน การเก็บสีเก็บแสงในการถ่ายภาพกลางคืนก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมาในกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับกล้องนี้ก็คือกล้องหน้านั่นเองนะครับให้ความละเอียดมาที่32ล้านพิกเซลนะครับถือว่าเยอะนะครับแต่สีสันเนี่ยอาจจะเข้มๆนะ contrast เขาจะจัดๆอยู่นิดนึงนะมาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับกล้องหลังนะครับสามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไฟล์วิดีโอนะมาให้เพื่อนๆดูกันว่า ความนิ่งความละเอียดสีสันวิดีโอเนี่ย 4K 30 frame rate ของตัว Mi Note 10 ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเก็บสีสันได้ตามสไตล์ของ Xiaomi นะจะเป็น contrast จัดๆเข้มๆนิดนึงนะครับแต่ก็อาจจะมีความสั่นบ้างเล็กน้อยนะตัวนี้ก็ให้ตัวเป็นกันสั่น OIS มาแล้วนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากถ่ายวิดีโอได้แบบ smooth มากขึ้นนะครับตัวนี้ก็มี โหมดปรับแบบ Super Stabilization นะครับแต่ความละเอียดของตัวนี้เนี่ย ที่ปรับโหมดกันสั่นตัวนี้ได้นะครับอยู่ที่ความละเอียด Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเปิดโหมด Super Stabilization ตัวนี้นะครับลองไปดูเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าการสั่นของเขาเนี่ยดีในระดับที่ดีเลยทีเดียวแหละไม่ค่อยสั่นเลยนะครับขณะที่ตี๋ไอเนี่ยวิ่งถ้าใครได้ยินเสียงฝีเท้าจะคือวิ่งแบบฉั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 บวิ่งจริงๆเลยนะครับในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้านะครับวิดีโอกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยจัดเต็มมาสักเท่าไหร่นะครับอัดได้สูงสุดอยู่ที่ Full HD 30 frame rate นะในขณะที่ แบรนด์ตัวท็อปตัวเรือธงหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาอัดได้ถึง 4K 30 frame rate กันหมดแล้วนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันนิดนึงสำหรับการอัดวิดีโอกล้องหน้านะครับจบไปสำหรับเรื่องกล้องนะประมาณนี้นะครับผมมาในเรื่องของสเปคตัวเครื่องกันบ้างที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขากักสเปคหรือเปล่านะเรือธงมันไม่น่าจะสเปคแบบนี้นะครับใช้ CPU Snapdragon 730G นะตัวนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับสามารถเล่นเกมใช้งานได้อย่างลื่นๆอยู่แล้วนะครับแรมตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่6 GB นะครับความจุอยู่ที่ 128 นะอย่างที่บอกไปไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ครับให้มาอยู่ที่ 5,260 มิลลิแอมป์นะครับสามารถชาร์จเต็มจาก 0 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นนะมาถึงการใช้งานทั่วไปที่ตี๋ไอได้ลองไปเล่นมาแล้วเนี่ยถือว่าใช้งานได้ลื่นไหลมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น UI ของตัว Xiaomi เองนั่นคือ MIUI 11 นะครับหน้าตาก็สวยงามตามสไตล์ของ Xiaomi นะครับใช้งานง่ายนะครับความลื่นเนี่ยลื่นไหลมากๆนะเล่น Facebook เล่น IG เนี่ยโอเคครับSnap IG เนี่ยถือว่าชัดนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะโอเคมากแต่อาจจะไม่ได้ความละเอียดเต็ม108ล้านนะมันจะ drop ลงมาเหลือประมาณ27ล้านประมาณนี้นะครับเวลาเราถ่ายพวก IG อะไรอย่างนี้นะครับผม ไม่ได้เต็ม108ล้านนะบอกไว้ก่อนในส่วนของการเล่นเกมตัว Snapdragon 730 ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ ขี้เหร่นะครับหลายคนอาจจะหวังว่าพี่อยากจะให้มันใส่เป็นตัว Snapdragon Series 8 มาต้อง855นะ865 แล้วตัวท็อปแบบนี้เนี่ยแต่730 ก็ไม่ได้เล่นเกมแย่นะครับ ถือว่าโอเคเลยในส่วนของราคานะครับราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 16,990 บาทนะครับอยู่ใน rate ราคาหมื่นกลางๆนะค่อนข้างจะไปสูงนิดนึงนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปเรื่องของสเปคที่เขายัดมาบางคนอยากจะได้สเปค Snapdragon แรงๆไงแต่ก็แลกมาด้วยกับกล้อง5ตัวที่สามารถถ่ายได้ครบทุกช่วงทั้ง tele ทั้ง portrait ทั้ง macro ทั้ง ultra wide แล้วก็ที่สำคัญ108ล้านด้วยนะครับคุณ เพราะมันจัดเต็มเรื่องกล้องไงถือว่าเป็นมือถือที่เน้นถ่ายรูปในราคาหมื่นกลางๆได้ดีเลยนะครับแต่มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงที่รู้สึกว่าขัดใจตี๋ไอซ์ ไม่รู้ว่าใครหลายๆคนซีเรียสเรื่องนี้หรือเปล่านะอย่างที่บอกไปในเรื่องของลำโพงครับตัวนี้เป็นลำโพงแบบลำโพงตัวเดียวอะออกเพียงแค่ตรงช่องลำโพงนะครับยังไม่เป็นแบบสเตอริโอที่ครอบทิศทาง เวลาใครที่เอาไปเล่นเกมหรือว่าเอาไปเล่นเกมยิงปืนเนี่ยแล้วไม่ชอบใส่หูฟังนะแต่จริงๆเขามีแจ็คหูฟังมาแหละเสียงมันจะออกมาอยู่ฝั่งเดียวนะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อย เต็มอิ่มได้อรรถรสแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสสเปคนี้ราคานี้ถือว่าโอเคใช้งานได้คุ้มๆพร้อมกับกล้อง5ตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนเนี่ยช่วยกันแชร์นะเผื่อใครเนี่ยอยากตัดสินใจซื้อมือถือนะในราคาหมื่นกลางๆนะครับแล้วอยากได้กล้องแบบจัดเต็มตัว Xiaomi Note 10 ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะให้พิจารณานะครับโอเคก็พรีวิวกันแบบคร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Mi Note 10 ตัวนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่วันนี้สวัสดีครับ